นี่คือผลปีศาจทั้งหมด 100 ผลที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้ผมใช้ทั้งหมด 100 ID ในการสุ่มผลปีศาจที่อยู่ข้างหลังตรงนี้จะมีผลอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ผลแรกกันก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ไม่มีสักผลเลย โอ้โห คิดถึงคอนเทนต์การสุ่มผลเหลือเกิน ผลแรกของเราประเดิมด้วย ID ของผมนะครับ ขอบาเรียกับกาวิตี้คือผมอยากโอ้โห rocket นะครับเกลือมาก ผลที่หนึ่งเราได้เป็นผล rocket นะครับโอ้โหดูน้องดิเอาเมาส์ลูบหัว โมจิที่คุ้นเคยตัวที่2ของเรานะครับ อันนี้เป็นรหัสโมจิตื่นจากทางร้านมาเอ็กช็อปนะ คือตื่นครบมากเราใช้ skill โมจิกิ้งกลางน้ำได้เลยเนี่ย ระหว่างทางขอลองดูของกันนะครับวู้มีเป็นดาบคู่สมอกีตาร์นะครับได้ผล Phoenix ด้วยของข้างโอเคนะครับ ใครชอบคอนเทนต์ Blox Fruits หรือว่าสุ่มผลก็ผมฝากกดไลค์หน่อยนะครับทุกคน YouTube จะได้ดัน feed นะ ผมจะได้ยอดวิวเยอะขึ้น <laughs> ช่วงนี้ยอดวิวน้อยมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังดูกันอยู่นะอ้ายกว่าจะถึงมาดูตัวแรกกันดีกว่าเอ้ยตัวที่2พ่อค้าเอาให้ผมดีนะพ่อค้า ผลนี้ไม่แย่นะครับผลแสง 650,000ใช่ไหมใช่แหละ ผมจำไม่ค่อยได้นะครับเตอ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 อู้โมจิตื่นอีกแล้ว ของตัวนี้เป็นไงอู้ผล control ได้ข่าวว่า JD Work ผลที่3โอ้ย ผล Falcon แต่ผมรู้สึกดีใจมากเลยผล Falcon มันเท่ขึ้นนะครับ แต่รู้สึกว่าน้องแบบปีกเล็กไปหน่อยนะตัวเล็กนะครับสงสัยเดี๋ยวทำตัวใหญ่เกินแล้วปีกเบิ่มเกินไงผลที่3นี่เอาเรื่องนะทุกคนไม่แย่โมเดลใหม่อะไรอะไรก็ดีนะครับที่เป็นโมเดลกากๆนะบอก ตัวที่4ตัวนี้ขอผลหลักล้านประเดิมมาโอ้ยผลเวนอมทุกคน yes ได้ผลเวนอมโอ้โห ดีนะเนี่ยผลเนี้ย ผลที่4โอ้โหหลักล้านออกแล้วนะครับแตกดีรออะไรแล้วทำไมตัวผมน่าเกลียดอย่างวะเนี่ย เฮ้ยของจริงทุกคนเฮ้ยผลทีเล็กของแท้ทุกคนเฮ้ยทำไมเป็นทีเล็กอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยดวงโคตรดีขออนุญาตเพียกิจครับ เสือเสือดีนะครับ5 Robux อย่าลืมไปซื้อกันนะทุกคนเฮ้ยออกเฉยอุ้ยทีเล็กมาครับทุกคนสุ่มผลกัน ได้ผลโคตรกากทุกคนเคยไหมอยากได้ผลกาวิตี้แต่สุ่มไม่ได้สักทีผมขอแนะนำร้านมาเอ็กช็อปฮันแน่ใจเย็นๆฟังให้จบก่อนนะครับเราไม่ได้ไปขายของนะผมมีของมาแจกด้วยแล้วแจก100โค้ดนะครับตอนนี้ร้านแม่ช็อปมีแมวตันแล้วนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นหกหมัดดาบคู่โมจิตื่นผลเสือผลคิทเนะเผ่าวิซี tier 10แล้วก็มีตอนนี้มีเผ่ามังกรด้วยนะครับสินค้าแบบรถไฟก็มีนะครับและนี่คือหน้าร้านของเรานะครับมาผมจะมาสอนใส่โค้ดอย่างแรกกดไปที่เติมเงินนะครับแล้วเราก็กดกรอกโค้ดรับรางวัลนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดไปนะครับ I love ma x 3,000 ได้1บาทนะครับจำนวน100คนรีบๆนะครับสมัคร ID ใหม่แล้วก็เข้ามากรอกเลยนะครับ เทคนิคไงเทคนิคได้รางวัลนะครับ1บาทแน่นอนครับ1บาทใช้อะไรไม่ได้กดไปที่เกมสุ่มมาทุกคนเลือกนะครับว่าจะสุ่มวงล้ออะไรผมจะสุ่มวงล้อปริศนาละกันคือเราจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับว่าออกอะไรบ้างเกลือ 70% ลาดโมจิ 5% แล้วก็ลาดผลคิเนะ 1% นะครับหมัดก๊อต 10% เลยนะมาจะเกลือหรือเปล่าผมว่ายังไงก็เกลือโอกาสมันน้อยมากที่จะสุ่มได้จะได้คิเนะนะครับ 1% เจ้าของร้านยังสุ่มได้แค่นี้เองใครสนใจเนี่ยหรือว่าอยากมาสุ่มฟรีเผื่อมีโอกาสได้นะครับก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะทุกคนช่วงนี้ก็กลับมาขายเหมือนเดิมแล้วนะครับถ้าให้ผมเดานะจะเกิดเกาะเค้กนะครับเกาะคาตาคุริอ่ะ จริงด้วยพี่อาจิตมารอรับเลย โอ้ ผลบอมจะได้หลักล้านอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูเวอร์เกินไงเดี๋ยวเขาหาว่า ตัวที่7ของเราอุ้ยผลนี้โคตรดีผลพาวผลช็อปอุ้ยผลเสียงผลสปริงผลอะไรอุ้ยทีเล็กทุกคนโอ้โหทีเล็กออกมา2ผลอีกแล้วนะครับโอ้ผลยางผลบอมบอมบอดี้คอกโคดี
Bombardiro crocodilo.
<laughs> ไม่ใช่แล้วโอ้ผลไฟโมเดลใหม่น่ารัก Rocket Spin ไฟตัวที่18นะครับโอ้โหว่าจะผ่านไปได้แต่ละตัวโอ้สโมกตัวที่19หลักล้านมาหลักล้านไม่ออกแล้วนะครับโอ้ยหลักล้านมาผลแมงมุมโอ้โหตัวนี้มีเงิน40ล้านนะครับเยอะมากตัวต่อไปครับทุกคนโอ้โหสปริงโอ้ยสปริงอีกแล้วตัวที่เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่รู้ บอมโอ้ฟาวคอน ไม่ได้ผลราคาแพงนะเท่ๆผลยางโอ้โหผลหนามโอ้ผลไฟเฮ้ยนี่มันพี่มารู้เอ้าเฮ้ยนี่ใครเนี่ย
มาลูคาฟู
วันนี้มาทำอะไร
มาซอยสมผล
มาครับเราไปอัญเชิญแขกรับเชิญที่ไม่มีเกียรติมาช่วยสุ่มผลนะครับทุกคน
เฮ้ยพูดอย่างนี้เหรอวะมาสามมาช่วยแล้วเนี่ย
<laughs> ผลที่27
แล้วก็ผลที่28ผมต้องได้ผลกาวิตี้เพราะมันเพิ่งอัปเดตมาใหม่โอ้โห
เอ้ยนี่ไงกูผลกาเวตี้เนี่ยสีม่วงเนี่ย
โอ้ยทีเล็กเผือก2ผลเลยเหรอ
ว้ายทุกคนเราได้ดาร์กเบดด้วยโยรุจิ๋วนะครับตัวนี้ตัวที่29นะครับ
แล้วก็30
โอ้กูได้เหมือนเดิมเลยเพื่อน
โอ้โหทำไมมันได้3ผลติดเลยวะ
ตัวที่31โอ้โหผลเริ่มกึมแล้วทุกคนที่มารู้มานี่ได้ผลกากทันทีเลยนะ
32สโมก
ผลที่โอ้ผลหลักล้านทุกคนเราได้ผลเลิฟนะครับ
ผลที่33ผลแซนนะ
โอ้ผมซ้ายไม่ใช่ผลซ้ายดินี่มึงจะพูดทำไมวะเฮ้ยโกดมาทุกคนโอ้
โอ๊ต
ล็อกเก็ตผลที่2ของเราหลักล้านเพิ่งมาเป็นผลเลิฟนะครับอยากได้ผลกาวิตี้กับเพื่อนไม่ก็ผลไอเนี่ยคาเนชั่น
เออ
ดูกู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 ไอ้ไก่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
สปริง
100,000
<chuckles> เออไม่ต่างกันหรอก
ต่าง 20,000ตัวที่เท่าไหร่วะเพื่อน
<chuckles> เมื่อกี้34 35 36 37
ไม่รู้นะครับอาจจะมั่วก็ได้คนละต่อเขารู้นะ
<chuckles> 37กับ38
เฮ้ยนี่กูได้ผลนี้
หุ้ยอ๋อ
ตกใจ <laughs> ดึง
แต่กูแพงกว่าวะ
เอาเหรอแต่มึงใช้ไอดีอะไรอ่ะ
ไอดีผลคิสเนะในตัวอุ้ยกาวิตี้มีเสือมีแก๊สมีโมจิโคตรเยอะโอ้โหอันนี้ก็มีเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยกี่บาทเนี่ยพี่มารู้
โอ้โห อะไรวะ179 บาท
จำราคาไม่ได้นะครับ ร้านตัวเองจำไม่ได้นะครับ โอ้ผลแสง
ผลที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้มานะครับขอผลกาวิตี้อีกรอบนึงอุ้ยได้ผลทราย2รอบติดเลยอะผลน้ำแข็ง
โอ้ยผลยางนะครับได้อยู่โอ้โหหนาฮามผลยางนะครับโอ้ยยางอีกแล้วภาพจริงๆนี่เนี่ยได้ยางมาโอ้โห3ผลนะครับล็อตนี้ยาง
อุ้ยผลสายฟ้า
โอ้
เฮ้ย
ใช้ได้ รักเลยแล้วกัน
ผลสโมกโอ้ทำไมไม่ได้เหมือนที่ Atgiz ที่แบบผลยาง3อันติดแต่ว่าเปลี่ยนเป็นผลสายฟ้า
ไม่มีทางหรอกเจม
ไปผลไปร้านอุ้ยใกล้เคียงผลแมกมาเกลือจัด
ว่าจะไปรับแต่ละตัวมาถึงจุดหมายนี่ยากเหลือเกินทุกคนเดินทางมา 10,000 กิโลเมตรนี่ต้องโอ้โหน้ำแข็งโอ้ยสปินหนูน้อยหมวกแดงเราจะได้ผลอะไร หลักล้านมาทุกคนผมเริ่มเหงาจากผลอุ้ยไม่ใช่หมวกแดงแต่แม่งตัวแดงเลย <laughs> น่าสุ่มได้ผลไฟไม่ก็แมกมานะไอ้หมอเนี่ยโว้ผล dark
โอ้ผลชอบไม่ใช่ดิผลเขาเปลี่ยนเป็นผลอะไรแล้ววะ
เป็ด
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือผลเบสนะฮะอุ้ยผลยางอุ้ย
ผลอะไรอุ้ย
ผลน้ำ
ผลกระจอกดูกูนี่นี่นี่แพงกว่าแพงกว่าเฮ้ยก็ได้ผลฟีนิกซ์นี่นี่มึงดูมึงดูมึงดูดีดี
โอ้ย โอ้ ก็ดูไม่ได้เพราะกูอยู่เกาะต้นไม้
รับไม่ได้ครับหนีไปเกาะต้นไม้เลยโอ้ แมกมามาแล้วนะครับโอ้ตัวเหลืองอลามขนาดนี้ก็ต้องได้ผลพาแล้วไหมทุกคนและยังไม่ได้เลยนะครับผลพระโอ้เกลือโอ้ผลเดิมนะครับผลเดิมแต่คนละตัวกันนะอันนี้ตัวสีแดงวู้ diamond
มาฮะผลที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่ว่าต้องได้ผลหลักล้านในผลนี้โอ้โหได้ผลล็อกเก็ตว่ะ
ไม่หมานเลยว่ะเจมึงดูกูมึงดูกูมันหมานมันหมานหลักล้านแน่นอน
ไหน เฮ้ย
ครั้ง
ของผมแล้วครับอันนี้ผลพระนะครับ
ของกูของกูของกู
<chuckles> ต้องได้บ้างอ่ะ
ไม่มีทาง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 กูหลักล้านอยู่แล้วไง
โอ้ยโทษทีละกัน
เฮ้ยผล control มันกำลังจะ
เออ
rework นี่พี่มาลือ
ใช่อยากเห็นแล้วเนี่ยแบบขอเท่ๆนะผล rework ต้องมาอีกอะผมว่าต้องใช่ต้องใช่แน่มา
นี่ผล
ผลนี้แหละ
gravity เว้ย
อุ้ย มืดนี่กาวิตี้ของแท้ว่ะผลแซนนะครับ
โอ้ โอ้ยสปริงว่ะโอ้โหเกลือทั้งนั้นเลย
อุ้ยตัวนี้คือดาบกาวิตี้อย่างเท่โอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ตัวกูผิวดำอ่ะทำไมอ่ะเท่กว่ามึงเยอะนี่นี่ทะลุออกมาจากรูปภาพด้วยทำมึงหันหลังสุ่มเจมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรหันหลังสุ่มหันหลังใส่พ่อค้า
โอ้โห
นี่นี่เดินเกตื่นนะหันหลังเดินหลอกแล้ว
โอ้ ได้ผลนี้เลย
โอ้ยไม่ต่างกันว่ะอังอังอังเดอได้มาดาซึกิเดอได้เฮ เหมือนกูเป็นตัวเดมอนนะเจม
กูเป็นโนบิตะแล้วกันเนี่ย
กูว่าตัวกูเหมือนโดบิตะมากกว่านะผอมมามึงเยอะเลย
โอ้ยผลโกดอีกแล้วอ่ะ
นี่เหมือนกันผลดีอยู่มึงดูกูสีผิวไม่เหมือนกันสักตัวเป็นไงไก่ตันร้านแม็กช็อปนะสีผิวเท่นะ
เฮ้ยแต่อันนี้ได้อยู่ผิวสีนี้
เหมือนคนอยู่โอ้โห
เฮ้ยน้ำแข็งว่ะแล้วก็ผลที่เป็นผล dark
เปิดก่อนได้บูดนะครับตัวนี้เป็นตัวปกตินะตัวเบคอนโอ้ diamond เลยโอ้โห มากี้อีกแล้วเฮ้ยมึงจะไปไหนวะข้าคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
<laughs> กูเหมือนนานอนเลยเพื่อนจานเดินจานดีไหมก็จานเดินผ่านจานป้ากูรำไงเดินกูรำใส่
เฮ้ย เออว่ะนี่มันฟอราตาโล
ตุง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 ตาบะคุงใส่ทุง
กุ้ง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 ตำบักหุ่งไม่ใส่ปูปลาร้า
นี่บอมบดีคอคอดีโลโอ้โหก็ได้แพงกว่าวะเพื่อน
ผลที่เท่าไหร่แล้วเพื่อนเราอาจจะสุ่มเกินแล้วก็ได้นะมาดูเยอะมากเลยข้างในข้างนอกเนี่ย
นั่นดิ
เราจะสุ่มทั้งหมด1 ล้านผลนะครับคลิปนี้เราจะให้แอดมินเข้ามาแบนเราเลยเจม
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหผลนกแม่งตัวเล็กนิดเดียวเองอะเจมผลนกอะ
ผลนก เออว่ะมันก็เล็กเกินไหนผลนี้
เกลือเกลือเกลือนาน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 เกลือ
ไอ แล้วก็ตัวนี้ขอหลักล้านอีกสักตัวหนึ่งเที่ยงอุ้ยไดมอน
โอ้ย diamond โอ้โห
ผลหลักล้านผลหลักล้านจงมาสถิตแก่ข้าณบัดนี้อ้างโอ้ยสโมกอีกแล้ววะ
หลักร้อยตรงนี้
ต้องตัวนี้แหละได้กลิ่นความรวยของผลหลักล้าน
รวยเท่ากับซวยเจมบอกเลย
เฮ้ยมันเป็นฮักเหรอวะเฮ้ยสีเขียวเลย
<laughs> เออว่ะผิวสีอีกแล้วเนี่ยโอ้
<laughs> เฮ้ยผลไฟเท่นะอันเนี้ยเท่เหมือน
ยเกิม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 นะเจมมึงนับผลรอเดี๋ยวกูสุ่มผลว่าเกิน100ยังคือผมไม่รู้นะว่ากี่ผลแล้วเนี่ยว้ายนี่
ได้
control นะครับ
2 3 4
และก็โอ้โห diamond นะครับ
6 9 70 71ผล
97 98 99 102ผลว่ะทุกคนเราสุ่มมา
สุ่มเกิน
เกินมา2ผลนะครับนี่คือผลที่เราสุ่มได้โอ้โหผล100ผลนี้ในตัวผมนะครับเราจะกดรีตัวอยากเล่น <laughs> เดี๋ยวเรามาจัดสวยๆก่อนนะผลเยอะไหมเพื่อนข้างล่างอ่ะฝากดูให้หน่อย
โอ้ยเยอะจังอ่ะเยอะจังเลยอ่ะ
คลิปหน้าต้องจนเอาขุมมังกรจะออกแล้วมั้งพี่มาเลย
No
น้องๆอยากเห็นไงเดี๋ยวเราสุ่มแล้วเอาไปขายในร้านมาแอคไงน้องๆเขาอยากได้ผลมังกรกัน
โอ้
A few moments later.
ปึ้มและนี่ก็คือ100ผลของเรานะครับได้ผลทีเล็กมา2ผลเลยนะผลนกประมาณ3นะครับมีผลหลักล้านเยอะเลยเพื่อน
เล็งไว้ละ
มึงเอาผลไหน
นี่เลยนี่
อ๋อโอเคไหนๆโชว์เอาไปแล้วนะครับ
<laughs>
ระวังนะครับทุกคนช่วงนี้มีโจรฉกกางเกงในอยู่นะคือกางเกงในผู้ชายด้วยทุกคนต้องระวัง แล้วก็น่าจะเป็นตัวสีเหลืองนะครับใส่เสื้อไม่ค่อยสวยเท่าเสื้อผมนะนี่นี่ดำนี้
โอ้ยเสื้อสวยนะครับ
<laughs> ใครชอบคลิปสุ่มผลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันดูถึงตอนนี้ใช่ไหมเจมส์
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่อยากขายเยอะแล้วมาแอคช็อปอย่าลืมเข้าไปดูนะครับ
บายบายดูดิคือคนอย่างเท่
จริงๆถือผลไหนก็ไม่เท่เท่าผลดีๆหรอกเจมส์นี่อยู่บนพื้นก็เท่นะเจมส์ผลเนี้ย
โอเคจริง
และผลที่เหลือเราจะทำอะไรดีวะเพื่อน
เราก็ไปโยนทะเล